ช่วง peak ๆพนักงานที่เราดูทั้งหมดตอนช่วง peak ๆเลยเนี่ยประมาณ
อา
1,200 คนพร้อมกัน
โอ้
แต่ว่า จุดที่ช็อกอีกทีหนึ่งแล้วช็อกหนักเลยคือว่าเฮ้ย
อา
เราขาดทุนเดือนละ8 ล้านนะครับ
8 ล้านเลยเหรอโอ้โฮ
8 ล้าน อันหนึ่งที่เราพยายามทำเนี่ยที่เราพยายามทำไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาจะ lean พนักงานมันถึงไล่พนักงานออกครึ่งหนึ่งเงี้ย
อืมๆ
ไม่ได้เพราะผมรู้เลยว่าถ้าเกิดเราไล่พนักงานออกครึ่งหนึ่งปุ๊บเนี่ยแตกทันที
อืม อ๋อ อาเรือแตกใช่ไหมอา
เพราะมันมีลูกค้าเยอะมากนะครับผมสิ่งที่เราควรทำก่อน lean คนอ่ะคือ lean ลูกค้า
โอ้ ลีนลูกค้าเหรอ
ไล่ลูกค้าออก
อ้อ
คือ
จริงเหรอคุณเล่นลูกค้าออกเหรอ
ฟังแล้วตลกซึ่งมันเป็นเรื่องที่อาจจะฝืนเราอยู่แป๊บนึงแต่มันเป็นเรื่องจริงครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งนะคะ EP ของเรื่องหลอนสอนธุรกิจที่ทิปเองก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะเราจะมาคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะซึ่งเขามีประสบการณ์ในการนำพาธุรกิจตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะมาถึงทุกวันนี้ที่เป็นที่รู้จักกันในนามของ MyCloud Fulfillment ค่ะเรามา Welcome ค่ะ CEO และ Co-founder ของ MyCloud Fulfillment นะคะคุณเมฆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจมากขอบคุณมากที่สละเวลามา
เช่นกันครับพี่
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอยากให้คุณเมฆช่วยแนะนำให้ท่านผู้ชมฟังบทบาทตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างคะ
เมฆเป็น CEO และ Co-founder ของบริษัทชื่อ MyCloud Fulfillment นะครับ MyCloud Fulfillment เนี่ยเราเป็นคลังสินค้าสำหรับคนที่ขายของออนไลน์ครับผมก็คนขายของเอาของมาเก็บกับเรานะครับเราจะมีระบบคอยเชื่อมต่อช่องทางการขายนะครับดูดออเดอร์อัปเดตสต็อกกลับไปอัตโนมัติแล้วเราก็ทำงานแพ็คของส่งของให้ลูกค้าได้นะครับผมฉะนั้นแล้วคลังเราเนี่ยทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ทำให้ร้านค้าเนี่ยขายทุกอย่างได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องหลังบ้านอีกต่อไปนะครับ
คิดว่าหลายท่านก็น่าจะเป็นลูกค้าของ MyCloud อยู่แล้วด้วยนะคะทีนี้ถามดีกว่าอย่างของ MyCloud อ่ะคือถ้าดูจากสายตาคนภายนอกอ่ะคุณเมฆก็คือดูประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะแต่ว่าอยากรู้ว่าแบบในตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเจออะไรหลอนๆบ้าง
ความหลอนตอนแรกอันแรกตอนเริ่มสุดเนี่ยผมว่ามันคือความรู้สึก เหงาและเสียวไส้อะครับ
อืม
ผมว่านะครับถ้าพูดคือความเสียวไส้ต้องประกอบกับช่วงโควิดด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เราขายดีนะครับหลายๆคนอาจจะขายดีน้อยลงถูกไหมครับเพราะว่าอีคอมเมิร์ซมาอะไรก็ต้องซื้อออนไลน์หมดเนี่ยแล้วก็
อ่า อ่าจำได้อ่า อืม
Marketplace หรือว่าแบรนด์ใหญ่ๆทุกคนเข้ามาขายออนไลน์หมดเมื่อก่อนมันจะเป็นแค่แบรนด์ไทยหรือแบรนด์
ค่ะ อ่า
ที่ไม่ได้รู้จักนะครับผมซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเราก็ขยายคลังขยายคนคือจุด peak ๆเราเนี่ยเรามีออเดอร์อยู่เฉลี่ยเดือนละ 500,000 กล่อง
โอ้เยอะมากอา
พอใช้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็เรามีคลังอยู่3ที่นะครับผม 15,000 ตารางเมตรนะครับ
อา ค่ะ อา
ฉะนั้นแล้ว ช่วง peak ๆพนักงานที่เราดูทั้งหมดตอนช่วง peak ๆเลยเนี่ยประมาณ
อา
1,200 คนพร้อมกัน
โอ้ โฮ
มันไซส์ใหญ่แหละตอนนั้นคือมันก็เหมือนกับถ้าในผมเรือก็อ่ะเอาอย่างวะอย่างน้อยเราถึงเกาะใหญ่ๆสักเกาะหนึ่งนะสบายใจ
อาๆ อาๆ
แต่ว่า จุดที่ช็อกอีกทีหนึ่งแล้วช็อกหนักเลยคือว่าเฮ้ย
อา
เราขาดทุนเดือนละ8 ล้านนะครับ
8 ล้านเลยเหรอโอ้โฮ
8 ล้าน คือ 8 ล้านมันคือแบบทุกๆเดือนมันคือเงินในบัญชีเอาออกไปเรื่อยๆครับ
อา อาๆอา
ทุกๆกล่องที่เราแพ็คของอ่ะ เราเอาเงิน5 บาทใส่ไปในกล่องแล้วก็เอาไป
อ๋อ อ้อๆ
เราใส่เงินเข้าไปในกล่องแล้วออกทั้งที่มันเป็นเงินเรานะครับนั่นคือความรู้สึกของเราช่วงนั้นที่เราก็ช็อกเหมือนกันโห
อ้อๆ อ้อเพราะมันดูขายดีมากเออ
8 ล้าน ผมว่า concept สมัยตอนนู้นน่ะในฐานะสตาร์ทอัพด้วยเรา raise fund คือเราเน้นว่าเรา
อืม
grow at whatever cost
อาๆ
ต้องโตทำยังไงก็ได้ให้โต
อื มๆๆๆ
ไม่แคร์ว่าจะเป็นใคร
อา
ถูกไหมฮะ แต่พอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าอันนี้มันความเป็นจริงของโลก นักลงทุนเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าไอ้สตาร์ทอัพที่แบบแหม บิวอย่างเดียวไม่เน้น foundation เลยจะเอายอดอย่างเดียวเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อย
อาๆอ๋อ
realistic แล้ว มันเริ่มกลับมาเป็นทางว่าเอาจริงๆทุกคนควรมองว่ามันต้องมี foundation ต้องมีกำไรเงี้ยวันนั้นน่ะเราทำคือผมว่าต้องพูดว่าช่วงนั้นน่ะสมัยนั้นถ้าเรายังพอจำกันได้ช่วงนั้นจะเป็นพวกแบบไลฟ์
อ้อ
Facebook นะครับผม
อาๆๆอาจำได้อา
จะมีหลายๆแม่ค้าที่ไลฟ์เก่งๆถูกไหมฮะก็มาจะแบบโหไลฟ์ขายของแล้วไลฟ์ขายของหลายๆอย่างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ครับ
อืม
volume ดีโหตอนนั้นออเดอร์เราเยอะมากแต่ว่า มันขายในราคาถูกและ cost ในการ operate มันยากมากเหมือนเมื่อก่อนแบบสมมติเราแพ็คของส่งของร้านออนไลน์ปกติมันก็
อา อา
cost แบบนึงแต่เขาไลฟ์ปุ๊บต้องมานั่งกดรอดูเขาพูดโป๊ะ CF ปุ๊บต้องมารีบทำเลย cost ในการ
อ๋ออาๆ
operation พวกนี้ก็แพงขึ้น
อา
ไม่แปลกเลยที่ค่าใช้จ่ายเรามันจะแพงกว่าและทำให้เราขาดทุน เพียงแต่เรารู้เรื่องนี้ตอนโอ้โหตอนที่เรารู้เรื่องนี้เราก็เกือบท้ายๆอยู่เหมือนกันนะโชคดีที่ตอนนั้นผมอาจจะได้
อ๋อ อา
raise อีกราวหนึ่งเลยมีเงินอีกก้อนหนึ่งเข้ามาครับ
ก็มาต่อลมหายใจไปอีกช่วงหนึ่งพอดีใช่ไหมอา
ถูกแต่นี่คือสตาร์ทอัพเลยครับคือวันที่แบบมันหมดแล้วมันต่อไม่ทันรู้ตัวช้าแล้วเงินหมดแล้วก็คือแบบทุกคนแยกย้ายกลับบ้านหมดอะไรเงี้ยครับผม
อาๆๆ อ๋อซึ่งก็มีใช่ไหมหมายถึงว่าคนที่แบบพอรู้ตัวปั๊บอ้าวไม่ได้มีเงินรอบใหม่มาเติมก็ต้องหายไป
มีเยอะเลยครับผมว่านั่นน่าจะเป็นส่วนใหญ่เลยแหละคือแบบรู้ตัวช้าเพราะว่า
อา
ซึ่งจริงๆมันน่าเห็นใจคือหลายๆคนสตาร์ทอัพเนี่ย investor คือ investor เวลาเขาเอาเงินมาลงกับเราอะครับเขาลงเพื่อเขาซื้อการเติบโตฉะนั้นเขาต้องเร่งโตสิโตดื่มนมโตโตสูงสูงสูงมันไม่มีใครบอกว่าค่อยๆนะลูกเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แล้วเงี้ย
อา อาๆๆๆๆเข้าใจ เออเออ
ฉะนั้นแล้วมันก็เป็นความกดดันที่ทุกคนถูกบังคับให้ทำเนี่ยครับผมแต่ว่าเราอาจจะโชคดีที่
อืม
investor เราค่อนข้างคุยรู้เรื่องคุยได้แล้วก็ไว้ใจเราเนี่ยครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามไอ้เรื่องขาดทุนขนาดนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับผมเพราะว่า
อาๆ อา
จะหาเงินมาได้100 ล้าน หายไปเดือนละ8 ล้านก็ 1 ปีหมดเงี้ยซึ่งเราเป็นอย่างนั้นครับผมว่าเราช็อตสุดท้ายของเราอะ
อาๆ
คือแบบเราเหลือเงินไว้จ่ายแค่2 เดือนแล้วก็จบแล้วเนี่ยครับ
อาๆอันนี้คือหมายถึงว่า2เดือนสุดท้ายก่อนที่จะ raise fund รอบใหม่เข้ามาใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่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 มันก็จบแล้วอะ คือจำได้ว่าตอนนั้นแบบเฮ้ย partner เอาเงินตัวเองมาใส่เอาเงินเขาก็มาใส่
อาๆ
ใส่แล้วก๊อกนึงก็เฮ้ยหมดแล้วนะเพื่อน
อาๆอา
no more ว่ะ เออจบก็คือจบอะเออเอาตรงๆเงี้ยแต่ผมว่าไอ้ความเสียวไส้เนี่ยละมั้งความตั้งใจเวลาไป pitch เนี่ย
โอ้โฮ อา เออมันเสียวเนาะเออ
มันก็โชคดีผมว่าส่วนใหญ่ผมอาจจะโชคดี investor เราเห็นความตั้งใจสิ่งที่เราทำอยู่
อา
ได้เงินมาอีกรอบแล้วเราก็ไปต่อได้ครับผม
อา
แต่นั่นแหละ มันเสียวอะครับมันเหมือนกับเอ้ยออกจากเรือไปอีกเกาะหนึ่งเกาะใหญ่แล้วเกาะใหญ่อยู่ๆแต่แบบปุ๊บเฮ้ยน้ำมันจะหมดเฉยเลยเพิ่งอะไรวะเพิ่งเติมเองไม่ใช่หรอเงี้ยเออเราก็งงเฮ้ยเพิ่งเติมต้นปีเองทำไมเงินหมดแล้ววะ
เออ อา อาๆ เออ
ก็โทษใครอื่นไม่ได้ครับอาจจะต้องกลับมองที่ตัวเราเองด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวเราเองก็เลยเห็นนะว่าเออสมัยก่อนเนี่ยที่โตอย่างเดียวทำทุกอย่างที่ทำได้เป็น
อืมๆ
เหมือนอาหารตามสั่งเงี้ย
อาอา
นั้นเราก็เลยค่อยๆ เปลี่ยนตัวเองไปเงี้ยครับผมแล้วก็ค่อยๆลดลงแล้วก็จริงๆจากที่ขาดทุนอยู่เดือนละ8ล้านเนี่ยตอนนี้ก็เหลือหลักเดือนละเกือบล้านอะไรประมาณนี้ครับผมก็
อืม หมายถึงว่าก็เหลือแค่แบบขาดทุนเดือนประมาณล้านหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ลดลงมาโอ๊ยก็ลดลงมาเยอะเหมือนกัน
ลดไปเยอะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ลดไม่เยอะครับลดไปเยอะมากก็คือแบบตั้งใจมาดูลด
อา
cost กันทั้งหมดเลยเงี้ย
อา แสดงว่าแบบแนวคิดในการแบบ grow at whatever cost อะไรอย่างเงี้ยคุณเมฆพอย้อนกลับไปมองอย่างเงี้ยค่ะคุณเมฆมองว่ายังไงบ้าง
คือผมว่ามีข้อดีข้อเสียนะครับคือผมว่าการเติบโตเนี่ยมันเป็นจังหวะ
อืม
timing คือจังหวะมาก็คือมา สมมติว่าในตัดสินใจตอนโควิดอะเราตัดสินใจว่าเราไม่เอาอะไม่โตอะ
อืม อา อืม
ป่านนี้วันนี้เราก็
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาๆ
เล็กกว่านี้ คือวันนั้นเรา take bet คือจุดที่มันต้องลุกขึ้นยืนก็ต้องลุกขึ้นยืน
อา
เราลุก
อา
เพียงแต่ว่าตอนที่ลุกขึ้นยืน ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องพอเหมือนกับเราสู้ศึกนี้เราพอแล้ว
อา อาๆๆ
แต่ผมว่าที่เราไปถึง8ล้านคือเราสู้ทุกศึกเลยเฮ้ยได้เว้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเหมือนเล่นพนันก็เอาเฮ้ยจ่ายตังค์จ่ายตังค์ไปเรื่อยๆเงี้ยมันก็เลยไม่รู้ตัวไงครับผมว่าช็อตที่เราสำคัญตัดสินใจเนี่ยผมมองว่ามันมีช็อตที่ถูกและมีช็อตที่ผิดช็อตที่ถูกต้องที่เรา
อ๋ออาๆๆๆๆ อื มๆๆๆๆ อา
calculate ถูกต้อง แต่ช็อตที่เราเชื่อมั่นตัวเองไปหน่อยไม่ carefully think เหมือนรอบแรกๆเงี้ยพอเราเริ่ม
อา อา
take risk อันแรกๆรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยเงี้ยเราก็ทำเอาอีกเงี้ย
อืมอืม
มันก็อาจทำให้เราด่วนสรุปไปหน่อยครับผมนั่นอาจจะเป็นทำให้เราและทีมงานของเราหลายๆคนเนี่ยเริ่ม measure มากขึ้นมี
อา
OKR มีตัววัดผล
อา
เงินเอา forecast มาดูกันรายเดือนราย quarter ครับผมก็ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินมากขึ้น
อื ม อืม
มันสั้นมากนะครับแบบในจังหวะแค่ปีเดียวที่แบบเฮ้ยเรามีเงินแล้วว่ะเฮ้ยชิวๆไม่ต้องซื้อ
ค่ะ อา
magazine ซื้อแต่งออฟฟิศแต่ทีนี้คือแบบเอาเงินหมด
อา อา
เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เร็วอยู่เหมือนกันครับ
มีเรื่องอะไรอีกที่รู้สึกว่าแบบเออเป็นแบบ learning ใหญ่ๆของ MyCloud เลย
ได้ครับคือผมคิดว่าจริงๆ มันเพิ่งเกิดขึ้นแบบปีนี้เองฉะนั้นแล้วแบบเมื่อก่อนครับ สมัยปีที่แล้วเนี่ยเป้าของบริษัทคือแบบ growth กับ profitability คือเน้นการเติบโตของออเดอร์แล้วก็เน้นความสามารถในการทำกำไร
อา
ทีนี้มันเหมือนมันขัดกันเนาะอาจจะโตบางทีก็ต้องลดราคาป้าหรือถ้าจะเอากำไรก็ต้องไม่ค่อยโตป่ะมันเหมือนพอมันขัดกันเองเนี่ยมันก็เลยไม่ได้สักอย่างถูกไหมฮะ
อืม อา อาๆอา อืม
ปีนี้เราเพิ่งมาทำว่า profitability คือเรื่องใหญ่
อ๋อ
คือสุดท้ายแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเลยใช่ไหมอาๆ
bottom line คือเรื่องใหญ่ใช่ครับ คือสตาร์ทอัพช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ผ่านมาถึงตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่เขากำลังไต่หลายคนกำลังพยายาม lean พยายามเบาตัวลงนะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้มันยากที่จะหาเงินก้อนใหม่ได้นะครับแบบ
อา
ดอกเบี้ยสูงเงินอยู่ที่อเมริกาหมดดูหุ้นคนอื่นเขาขึ้นคือ investor ยังพูดเลยว่าถ้าฉันจะลงสตาร์ทอัพคุณผมไปลง
อา
NVIDIA ดีกว่าไหมมันตอบแทน 5% ต่อวันนะมันคุ้มกว่าเยอะเลยอย่างเงี้ยซึ่ง
อ้อๆอาๆ
พอเรากลับมาคุยเรื่องตัวเราครับว่าเราแก้ไขยังไงเนี่ยอันหนึ่งที่เราพยายามทำเนี่ยที่เราพยายามทำไม่เหมือนคนอื่นคือคนอื่นเขาจะ lean พนักงานมันถึงไล่พนักงานออกครึ่งนึงเงี้ย
อืมๆ
ไม่ได้เพราะผมรู้เลยว่าถ้าเกิดเราไล่พนักงานออกครึ่งนึงปุ๊บเนี่ยแตกทันทีเพราะมันมีลูกค้าเยอะมากนะครับผมสิ่งที่เราควรทำก่อน
อืม อ๋ออาเรือแตกใช่ไหมอา
lean คนอ่ะคือ lean ลูกค้า
โอ้ มีลูกค้าเหรอ
ไล่ลูกค้าออก
อ๋อ
มันคือ
จริงเหรอคุณเล่นลูกค้าออกเหรอ
ฟังแล้วตลกพ่อยังด่าอยู่เลยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาผมต้องไปรักษาลูกค้านี่มึงไล่ลูกค้าออกได้ไงวะ
เออเออ อ่าอ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อาจจะฝืนเราอยู่แป๊บนึงแต่มันเป็นเรื่องจริงครับคืออย่างนี้คือลูกค้าเราแต่ละคนเนี่ยคือ ถ้าเราทำวันนี้เราทำร้านอาหารที่แบบโหมีทุกเมนูหมดเลย
อ่าอ่า อ่าตามสั่ง
จีนญี่ปุ่นเกาหลีอิสราเอลอินเดีย
customize ได้หมด
โอ้ cost คุณก็บานเบอร์ถูกไหมฮะแต่เราเป็นร้านราเมงทีนี้มันก็จะโฟกัส operation cost จะโฟกัสมากขึ้นเช่นเดียวกันครับฉะนั้นลูกค้าที่เราเคยทำมาเนี่ยลูกค้าสัก
อ่า อ๋อโอ เค
20% เนี่ยคือตัวที่สร้าง cost และความปัญหาสัก 80%
โอ
เฉือนตรงนี้ออกปุ๊บจบเลย
้
นั่นแหละ
อันนี้คือเอา Pareto มามองในมุมอีกมุมหนึ่งเนาะปกติจะชอบพูดในมุมดีๆใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือเรากำลังบอกว่าไอ้20%ของลูกค้ากลุ่มเนี้ยสร้างปัญหาและอาจจะเป็นแบบต้นทุนที่สูงขึ้นประมาณ 80%เลยอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับคือ 20 80มันใช่คือมันก็มีฝั่งที่ลูกค้า 20% นี้สร้างรายได้ 80% มีคนเนี้ยมันก็ดีสุดๆแต่ไอ้ฝั่งเนี้ย
อืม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  อ่าอันนี้ก็เราจะได้ยินบ่อยๆเออ
มันก็มีฝั่งเนี้ยมันก็มี
อ่า
ฉะนั้นโอเควันที่เราอยากกำไรโอเค8ล้านทำไงให้ลดมันเหลือศูนย์ถูกไหมฮะ ไล่คนออกก็เรื่องนึงแต่ก่อนไล่คนออกเอาลูกค้าคนเหล่านี้ออกก่อนพอคนราคาเอานี้ออกปุ๊บ
โอ้ โหอ่า
คนเหล่านี้ว่างแล้วอ้าวเดี๋ยวก่อนทันปัญหาเต็มเลยแก้ไขว่างตบยุง เนี่ยแหละแสดงว่าผู้คนเหล่านี้คือคนที่เป็นคนที่อาจจะไม่ควรอยู่เราถึงเวฟ2ค่อยเอาคนเหล่านี้ออกอีกทีนึงเนี่ยครับ
อ๋อก็คือคุณ lean port ก่อนแล้วถึงจะค่อยมา
ใช้ lean port ก่อน
lean พนักงานอ๋อโอเคโอเคึ
ถูกใช่ครับผม ซ่งเป็นสิ่งที่เราเพิ่ง realize ไม่นานเหมือนกันครับผมว่าเพราะว่า
อืม
ช่วงแรกๆเราก็เคยก่อนนั้นคือเราก็ lean คนบางคนออกไปก่อน
อืมอืมอืม
แต่ว่าพนักงานที่เหมือนเราคิดว่าเขาเป็นตัวปัญหาออกแต่เขาออกปัญหามันยังอยู่ก็ปัญหาไม่ได้มาจากเขาอ่ะมันปัญหามาจากลูกค้าอย่างเงี้ยเอาคนอื่นมาใส่เขาก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีอย่างเงี้ยฉะนั้นมันเลยมีอยู่จุดหนึ่งช่วงหนึ่งที่ทำว่าเราไม่กล้าไล่คนออกด้วยซ้ำเพราะว่าโห
อ๋อใช่ๆมาจากลูกค้า อา เออ
ออกปุ๊บมันแตกเลยอย่างเงี้ย จนกระทั่งรู้ว่าอ๋อ
เออ
สิ่งที่ต้องทำคือลีนลูกค้า
เออโอ้แต่เป็นแนวคิดที่แบบท้าทายเหมือนกันเนาะ
ไล่ลูกค้าออก สวนอยู่เหมือนกันนะครับใช่ใช่ใช่
ใช่ๆในขณะที่แบบทุกคนพยายามจะกอดลูกค้าไว้เพราะเราหาลูกค้ามายากมาก
ในขณะที่ ถูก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  หาลูกค้ายากมากการเติบโตไม่ได้เหมือนเดิม
อา
แล้วลูกค้าใหม่ๆก็หาแพงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฉะนั้นแล้วมันยากมากๆที่แล้วยังมากล้าไล่ลูกค้าออกอีก
ใช่ๆ
นิดนึงครับผมฉะนั้นแล้ว
อ้อ
คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกไม่รู้แต่อาจจะไม่ถึงเกาะก็ได้นะวันนี้แต่ว่า
อาๆๆ
ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้เรารู้แล้วว่าเราต้องการโฟกัสอะไรโอเคเราอยากได้เงินที่มีมากขึ้น
อา
ใช่ อะไรสร้างปัญหาคอสูงสุด
อืม
ลูกค้าเหล่านี้ใช่เอาออกไปปุ๊บพอเสร็จปุ๊บ
อืม
surplus หรือ cost ที่ไม่จำเป็นค่อยไปตัด
อา
ค่อยๆทำเป็น step ครับ
อาๆ
ผมว่าถ้าเกิดทำเป็น step เนี้ยยังไงยังไงสุดท้ายบริษัททุกคนก็จะหาของตัวเองและหาโฟกัสเจอ
อา
สุดท้าย มันทำให้เรารู้แล้วครับเพราะมันเป็นเรื่องหลอนที่ผ่านมาของเสมอของผมด้วยเพราะว่า ผมว่าเรื่องหลอนที่สุดของผมช่วงหนึ่งก็คือว่าผมหลอนคนโทรมาด่าผมเนี่ย
อ๋อเหรออาๆๆลูกค้าใช่ไหมอาๆ
ว่าแบบเราทำได้ไม่ดีคือ งานโลจิสติกหรืองานพวกนี้ครับมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรทำดีเสมอตัว
อื
ทำชั่วเนี่ยโดนด่าแน่นอนถูกไหมฮะฉะนั้นแล้ว
มๆๆๆโดนเลยอา
บางทีก็เคยโดนที่เราโดนโทรมาแล้วก็ โดนว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครับซึ่งหลายๆครั้งก็ make sense เราก็ไปแก้ไขแต่หลายๆครั้งก็ไม่
อา
make sense เนี่ยครับแล้วความหลอนของผมผมเลยคิดว่าเมื่อก่อนอ่ะผมพยายามอย่างมากให้ทั้งบริษัทและตัวเราทำให้ลูกค้าพอใจ
อา
เมื่อก่อนเนี่ยมันมีหนึ่งในvalue หนึ่งที่เราคิดว่าลูกค้าคือคนรักหนึ่ง value อันที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ลูกค้าคือพระเจ้านะลูกค้าคือคนรักคนรักคือคนที่เรารักและให้โอกาสและมองเห็นข้อดีของเขาและจะอยู่กับเขาให้ได้แต่เราลืมไปว่าคำว่าคนรักนี่แหละจริงๆมันก็เลิกกันได้
อืม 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 อา อา อ๋อ
เมื่อเขา toxic แล้วเราก็ต้องเลิกเพราะว่าไม่ใช่ว่าเรานะเมื่อเขา
อา อาๆ
toxic กับเราแล้วอะเราก็
ยังเออๆ
เสียเวลาเสียใจเขาก็เสียตังค์เสียเวลามันต่างคนต่างต้องแยกเราไปหาคนใหม่กันเงี้ยครับผม
อื มๆๆ
มันทำให้ผมมันตอนหลังเข้าใจว่า เราทำธุรกิจมาหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเราต้องทำให้ทุกคนรักเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ให้ทุกคนชอบและพูดถึงแต่เรื่องดีของเราอะ
อืม อืม
มันต้องมีแต่คนที่เขาพูดไม่ดีถึงเราอาจต้องมาแยกคนที่พูดไม่ดีถึงเราเนี่ยใช่คนที่เราโฟกัสไหมถ้าโฟกัสจริงอันนี้เราต้อง
อา
improve สิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำกันแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าคนที่เขาพูดไม่ดีถึงเราแต่เขาเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ใช่ทางที่เราต้องทำแล้วต้องไปทำเพื่อเขาคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ครับ
อาๆ อืม
การไม่ตามใจการแข็งข้อ
อืม
การไล่ลูกค้าออก เจ็บใจนะมันแปลกกับเราอะเพราะเราจริงๆเรา
อื มๆอืม
ไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ว่า
อาเข้าใจ
จะสเกลได้จะ profitability ได้จะจับต้องเงินได้ก็ต้องทำกันแบบนี้ครับผมว่า
อื มๆ
ซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวเราเองพอเปลี่ยน
อืม
direction เนี่ยในฐานะสตาร์ทอัพก็ลำบากเพราะว่าพอเราเปลี่ยนปุ๊บโอ้โห คนบางคนก็รับไม่ได้นะแต่ว่ามันก็เปลี่ยนทางเงี้ยทีมบางทีมก็ออก
อา
flexibility เราไม่ได้เท่าเดิมเราเริ่ม
อ๋อ
strict ขึ้นเรื่องเงิน
อาๆ
มันก็ต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงด้วยครับผมฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงมาปุ๊บ
อา
มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนอะไรองค์ภายในเงี้ยแล้วก็ไปกันใหม่ครับผม
อา เรามีวิธีการดูยังไงว่าเอ้ยลูกค้าแบบเจ้าเนี้ยอาจจะไม่ใช่คนที่แบบฟิตกับเราแล้วเหมือนเราเคยเป็นคู่รักกันเนาะแล้ววันหนึ่งมันแบบมัน
อืม
toxic อะ
อืมอืม
ความสัมพันธ์เนี้ยคือบางทีมันเกิดขึ้น over time เราอาจจะไม่ทันสังเกตอะค่ะอยากจะให้แบบเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ผมขออนุญาตอธิบายคำว่า toxic ก่อนเลยด้วยคือเพราะว่า
อา
ถ้าลูกค้านิสัยไม่ดีอ่ะนี่ไม่เรียก toxic นะ
อาๆๆอา
เพราะว่าเรา manage ได้
อา
คนที่ toxic คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อ๋ออะอันนี้เราให้
อันนี้มัน toxic
definition กันก่อนคือคำว่า toxic นี่คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหมายถึง
อยู่ๆก็คุยดีดีทำดีๆอีกทีนึงก็ไปด่าลับหลังไอ้อย่างเงี้ยยากคือถ้าไม่คุยกันตรงๆไปด่าลับหลังหรือแบบอย่างเงี้ยเรียกว่า
เออ อ๋อ handle ยากใช่ไหม
toxic
อ๋อ
ผมว่าคำว่า toxic คือเราไม่สามารถคุยกันตรงๆได้ต่อไปแล้ว
อ้อ
เนี่ยแหละคือ toxic
อ๋ออ๋อมันก็เหมือน relationship เนาะเออ
ซึ่งผมว่ามันมี ใช่เหมือนกับความสัมพันธ์เหมือน
อื
ความสัมพันธ์ทั่วไปทุกอย่างผมว่าลูกค้าสัญญาในการมากับสัญญาแต่งงานนี่มันก็อาจจะคล้ายๆกันก็ได้คือฉะนั้นผมคิดว่าการที่ต้องเอาลูกค้าออกเนี่ยหนึ่งก็คือ
ม
expectation กับความเป็นจริงมันต่างขนาดไหน
อาอาอา
ถูกไหมฮะว่าแบบ เรา expectation เราอาจจะเป็นผิดที่เราก็ได้นะไม่ใช่ผิดที่เราอาจจะเซตผิดตั้งแต่ต้นก็ได้แต่ว่าเราพูดชัดๆว่าเท่านี้แต่
อา อา
reality ที่เราทำเท่านี้ expect เขาเท่านี้ยังไงก็ไม่ได้ยังไงก็มันก็ต้องมีปัญหากัน
อืม อา
เราก็ต้องคุยกันตรงๆไม่ได้เอายังไง
อา
คุณจะลดความคาดหวังหรือผมจะขึ้น
อา
ผมว่ามันนี่แค่นั้นเลยไม่งั้นเรา toxic ตลอดไป
อา อา
ซึ่ง toxic ตลอดไปคุณก็รู้อยู่ดีมัวแต่เสียเวลาทะเลาะกันเนี่ยแทนที่จะไปแข่งขันขายของไม่ได้แล้วหมดถูกไหมฮะ
อา อ๋อมันเสียเวลาอืมอืม
ใช่ฉะนั้นแล้ว เราแค่ต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกันอย่างเปิดเผยได้แล้วไม่ใช่แบบ
อืม
ลูกค้าคนนี้เขางี่เง่าแหละแต่เราก็ไปด่าลูกค้าบางทีเราเองก็ toxic นะเราเองก็อาจจะรู้สึกแบบลูกค้านี้แม่งก็อย่างเงี้ยแหละงี่เง่าเอ้าเฮ้ย
อาอา อา
ทำไมเราคิดอย่างนี้กับลูกค้าวะ
อาอา
คนรักกันที่แท้จริงมันไม่ทำกันแบบนี้มันต้องเคลียร์กันถูกป่ะฮะ
อา อา
ใช่อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบสิ่งที่เรากำลังทำมันทำได้กับเขาคนเดียวหรือได้หลาย ๆ คน
อาโอเค
เช่นแบบเฉพาะร้านนี้แบบโอ้โหทุกครั้งที่มานะ ช่วยเอาแบบน้ำหอมมาชโลมแล้วก็ถูมันนะแล้วก็เอายันน้ำมันพรายมาทาอันเงี้ยมันทำได้เฉพาะคนคนเดียวแล้ว
เออ อาๆๆๆอา อาๆอ๋อ
มันอาจจะสเกลไม่ได้ครับเราจะพูดตามตรงซึ่งอันนี้ก็เป็นความคาดหมายว่าพูดตรงๆว่า ผมจะทำเมื่อไหร่และผมจะไม่ทำเมื่อไหร่
อา
ผมจะไม่ทำแบบนี้เพราะผมทำได้แค่กับพี่ แต่ผมจะทำแบบนี้ได้ที่ของหลายคนได้อ่ะผมทำนี้ไหม
อา อา
ไม่ได้ก็คุยตรงๆ เลิกกันไม่ใช่เรื่องแย่
อื
ผมว่าเรื่องสุดท้ายอ่ะคือเรื่องนี้เหมือนกันคือ
มๆๆๆ อา
หลายๆครั้งเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเลิกคือเลิกเลยนะแบบ อันสุดท้ายอยากให้เข้าใจว่าเวลาเราพูดว่าไล่ลูกค้าเนี่ย
แบบ อา
ไม่ใช่ burn the bridges นะครับคือมันจะมีคำพูดหนึ่งที่หลายๆคนชอบพูดว่าเวลาจะเลิกกันเนี่ยอย่า burn the bridge ใช่อย่าเผาสะพานพอเผาปุ๊บมึงข้ามมาแล้วมึงกลับไม่ได้แล้วเงี้ยใช่เวลาคุยลูกค้าเราเลิกกันแล้วว่าณวันนี้ตอนนี้สิ่งที่เป็นตอนนี้มันอาจจะไม่
อา เผาสะพาน อา อาๆ อา
match กันสิ่งที่พี่ทำตอนนี้กับสิ่งที่ผมทำตอนนี้มันไม่ตรงกัน
อา
ไว้ผมทำแล้วผมจะกลับมาคุยใหม่หรือไว้พี่ต้องการเฉพาะเรื่องนี้คุยกลับมาหาใหม่
อา
เราพูดชัดๆกับเขาว่าสิ่งที่พี่ต้องการเราจะทำไม่ได้ สิ่งที่ผมทำได้คืออะไร ถ้าพี่มีเรื่องนี้พี่มาหาผม
อา อา
ฉะนั้นเราก็จะคุยกันกับเขาได้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้บอกว่าคุณผิดหรือเราผิด เราแค่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มี
อืม
แต่ในอนาคตผมพัฒนาไปแล้ว หรือในอนาคตสิ่งที่พี่ต้องการมันตรงกับผมพอดี
อืมมันก็อาจจะมีก็ได้
เราค่อยกลับมาคุยกันใหม่ใช่ครับผม
อาโอเค
ฉะนั้นพอพูดว่า ไล่ลูกค้าเนี่ยผมคิดว่าบางทีเราแค่มันไม่ใช่ไล่นะ เราแค่
อา
too afraid to talk กับลูกค้าเรา
อา
กลัวไปหมด เราเป็นลูกไล่เขาไปหมด ผมว่ามันเหมือนมันสิ่งที่เปลี่ยนไปคือเราเริ่มให้ค่าตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
เฮ้ยเรามีค่า
อืม
มันมีคนเห็นค่าเราอยู่ มันมีคนที่ appreciate เราจริง ๆ อยู่นะแบบโหขอบคุณมากที่ทำธุรกิจแบบนี้
อืมอืม อาๆ
เหมือนทำบุญเลยนะ ที่ช่วยให้คนคนหนึ่งที่มีความฝันสามารถไปถึงจุดที่เขาสามารถเติบโตได้เงี้ยคือเราทำบุญแน่ๆ
อา อา
แต่อีกด้านหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น เราแค่รู้ว่าเรามีค่ากับคนบางคน กับบางคนอาจจะไม่เห็นชัดๆเราไม่ต้องไปโกรธเขาไม่ต้องโกรธเราด้วยมาคุยกันเออพี่มันเป็นอย่างนี้ว่ะเอาไงดีพี่
อา อา อืม อืมอืม
เราจะเสียเวลาต่อไปบ่นกันต่อไปหรือเปล่า
อาๆ
หรือเราก็อ่ะหยุดก่อนแล้วว่ากันอะไรเงี้ยพี่จะไม่เสียตังค์ไม่เสียเวลาผมด้วยอย่างเงี้ย
เออ อา
ผมว่า attitude เนี้ยมันเลยเริ่มทำให้เรากล้าคุยลูกค้ามากขึ้นครับผม
อืมก็คือเราเห็นค่าของตัวเราเองแล้วเราก็ไม่โทษกันเนาะแล้วก็เหมือนที่คุณเมฆบอกคือมันก็ไม่ใช่ว่าเราจากกันไปวันนี้จะกลับมาไม่ได้เลยวันหนึ่งมันอาจจะโคจรกลับมาก็ได้คือเราแยกจากกันด้วยดีอะไรอย่างงี้ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ผมจะทิ้งไว้ต่อเลยว่าเฮ้ยวันนี้ไม่เป็นไรนะพี่คืออ่ะวันนี้ออเดอร์พี่จะขายได้ไว้วันปลายปีแล้วออเดอร์มันเยอะๆอย่าลืมผมนะติดนิดหน่อยเดือนสองเดือนพี่ก็มาหาผมได้
อา อา
พอเรา open ได้รี่คุยกับลูกค้าครับลูกค้าก็จะเห็น mindset เราด้วยอ่ะ
อา
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นโอเคมันไม่ได้ต้องแบบฝืนทนกันต่อไปครับแล้วผมว่า long run ยังไงก็
เออ
work แต่ผมว่าอันที่ถ้าหลอนสุดท้ายนะครับหลอนสุดท้ายของผมในอนาคตเนี่ยเมื่อกี้เป็นถึงอนาคตคือผมหลอนที่สุดคือว่า
อืมๆ อืม
เราต้องวิ่งกันเร็วกว่านี้อีกเท่าไหร่อ่ะ
เสิร์ฟความรู้ plus ความสนุกกับธุรกิจสุดวาไรตี้ DigitalTips Plus